สิเอาเมือจักโต บ่ต้องเมือ คือมาหลายเถาะ อิหยังล่ะอันนี้ คือมาไว้อยู่ในกระเป๋า
กางเกงในอีซีดไง
กางเกงในยังมาใส่อยู่กระเป๋า
เนาะ กางเกงในซื่อๆ แล้วไปใส่
แล้วจะเอาผ้ามากี่ชุดคะ ยังไม่ต้องเอา
เอาสักสองชุดพอ
หอบไปแล้วหอบมา หอบมาแล้วหอบไป
สองชุด พรุ่งนี้เราก็ค่อยเก็บก็ได้ แค่สองชุดเอง
มันก็ไม่
ไม่เอาไปเยอะหรอก ไปสองชุด ส่วนที่เหลือถ้าฉันไม่กลับมาเธอก็เอาไปบริจาคให้คนอื่นก็ได้นะ
เผาทิ้งค่ะ
อย่าไปเผานะ เอาไปบริจาค
เผาทิ้งค่ะ
บริจาคให้คนแถวที่
ใครใส่ต่อ ใครใส่ต่อ มาอะไร
เบิ้ง
มาอะไร ฮะ นับเมียน้อยเมียใหญ่
เบิ้ง
นิสัย นางพูดสองจิตสองใจพี่น้อง สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ๋ย กลับมาแต่บ้านตุยตุย
บายดี ว่าจะไปสองชุดก็พอ เอาไปเยอะหรอก สองชุดก็พอแล้วนะ อยู่ที่บ้านก็มีเยอะแยะ ส่วนที่เหลือก็ ถ้าฉันไม่กลับมาก็ไปบริจาคก็ได้ เอาไปบริจาค
ถ้าฉันก็เก็บเอามันเบิดซะ
ว่าไม่จะไปทำไม เรามาเราก็ยังมาสองชุด เราไม่ได้เอามาเยอะนะ
สองชุดอะไร น่ะ โคน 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 เก็บเอา อ่ะ ขังใจ กี่โมง จะให้ไปส่งกี่โมง ตี 5 ไปส่งตี 5 อะไร
นางจะโสด ดูนางใส่เสื้อดิ
เอ้า อยู่ในห้องเป็นไง
ดูนางใส่เสื้อนางจะโสด ลิซี่โสดแล้วนะ จีบได้
ฉันตายแล้ว
ใครจะจีบก็จีบ นางโสดแล้ว
ฉันโสดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ฉันโสดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ก็เอาไป ของฉันนะไม่ให้นะ ของไอ้ณัฐพลเนี่ยเอาคืนมานะ อันนี้ก็ไม่ให้ เนี่ยของแกนี่นะ อันนี้ก็ของแก
เดี๋ยว น่าสงสารจังเลย
อันนี้ก็ของแก
ดูเขาอยากให้เรากลับจนเขาเก็บเสื้อผ้าให้เรา
อันนี้ของฉัน อันนี้ก็ของฉัน ไหนตัวไหนอีก มันเยอะอยู่นะในตู้
มีแค่นี้แหละของเรา
แค่นั้นเหรอ
สองสามชุด
ได้นี่ไงยังมีอยู่ ไหนเนาะ นี่ก็ของแก อันนี้ก็ของแกเอาไป
เก็บมาให้หมด
นี่ก็ของแก
ขี้เกียจกลับมาเอาเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเลยพรุ่งนี้ ขี้เกียจกลับมาเอาแล้ว
อัน นี้ก็ของแก เอาอันนี้ก็ของแก อันนี้ก็ของแกใส่ เออ อันนี้ก็ด้วย เอา ไป
นี่แหละสูตรที่คอยเอามา สูตรที่คอยเอามา
เนี่ยต้องอันนี้ อันนี้ด้วยอะไร อันนี้ก็สวย
สูตรที่คอยเอามามิสำนีแหละโอ้ยเสียของก็พูด
งั้นเอ้า
เอากลับให้หมดของของเรา
เสื้อในล่ะ
เราจะไม่ต้องกลับมาเอา
เออก็งั้นสิ
เราขี้เกียจกลับมาเอาแล้วเรากลับไปให้หมด
โอ้ยคณะสีงูก็มาเอาอยู่กับบ่ไหวนะคะ ก็ไปกลับมาอยู่ บ้าเหรอ
กลับมาทำไม
ยังเยอะอยู่ในตู้นี้พรุ่งนี้ก็เก็บเอา
เราจะเก็บเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเก็บ พรุ่งนี้เรากลับตี 5
จะไปจริงๆเหรอ
ไปสิ บ้านฉันอยู่นี่
ฉันจะไม่คิดถึงเธอเหรอ โอ้ยลีโอ ฉันพูดเล่น อย่าไปเถอะ
เฮ้ยมาสตอเลย
เออ ฉันสิไปบุญนะ
ตอนแรกว่าจะกลับวันนี้ <laughs> กำลังเก็บของแล้ววันนี้ก็เลยแบบอยู่อีกสักวันอีกอยู่อีกสักคืนนึง
ถ้าพรุ่งนี้มึงยังอยู่นะ ไปแล้วเหรอ เนาะพี่น้อง เห็นกันยังไม่เท่าไหร่เลยจะไปแล้วอะไรอ่ะโอ้
ไปไหนกลับบ้านไม่ได้ไปไหน
เห็นกันอยู่ว่าจะไปแล้วเหรอ ถึงแล้วเลยนอ แล้วฉันจะนอนหลับไหมล่ะ ฉันกำลังนอนหลับดีภาวะสินีป่านางลีโอ
นอนรับรับนอนก้นสอดสอดกูมือ
ยี่ว่าใส่กำแพงอีกแล้ว
วันไหนก็นอนก้นสอดสอด
ว่าใส่กำแพงอีกแล้วอย่ามาว่าพี่น้องเอ้ยเท่าลีโอเพิ่นว่าเพิ่นบ่นอนกลน ค่ะ มื้อหน้าสิอัดคลิปไว้ ฉันสิอัดคลิปไว้เลยนะว่าเธอบ่นอนกลนนะ นอนก้นตับตา
กลับสักปีหนึ่ง
โอ้ยคันว่าสิไปฮอดปีหนึงก็จะกลับมาถอนเก็บเอามันเบิดเสื้อผ้านาน
กลับสักปีหนึ่ง ไปกลับปีหนึ่งอะ
แล้วแต่นะ
เธอจะรอฉันไหมลิซซี่
อ่ะ จะบ้าเราจะให้กูรอตั้งปีหนึ่งก็หาผัวใหม่สิ
<laughs> ฉันกลับไปปีหนึ่งเธอจะรอฉันไหม
ไม่ค่ะ รอทำไมนะ
ขึ้นมาพูดดีๆเธอจะรอฉันไหมฉันกลับปีหนึ่ง
ไม่รอ
<laughs> ทำไม
เนาะสิรอหาสิแต่งเงินเสียเวลาเนาะพี่น้องเอ้ย
คนรักกันก็ต้องรอได้สิ
บ่
<laughs> รอปีหนึ่ง
ไผสิกลับไปหาอีหยัง
<laughs> ฉันจะกลับปีหนึ่ง
กลับไปอันคำกับคำมากับเมียเหรอ
<laughs> ฉันก็กลับไปอยู่บ้านกับแม่ไง อืม
แม่ก็อยู่คนเดียวพี่น้อง
อืม
พอน้องชายเพิ่นน่ะลงไปกรุงเทพตั้งแต่มื้อใด
ตั้งแต่วันพุธ
แล้วก็คือไป
แม่ก็เลยคิดถึงบอกว่า
แม่คิดถึง
แม่ก็เลยคิดถึงอยากให้ลูกชายกลับไปเยี่ยม
ลูกตั้ง4-5 คนกับบ่มีผู้อยู่นำแม่
เอ้า ขอบมีครอบครัวก็ต้อง แยกย้ายกันไปหา ใช้ชีวิตของไผของมันแต่ว่า
คิดแล้วก็เป็นแต่อีตนลาวเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเนาะ
อีต้นอย่างแม่ก่อนแม่ชีวิตบุรี สี่คน
เอาก็อีตนละว่าลูก4-5 คนเพิ่นว่าบ่มีผู้อยู่นำแม่
เอ้าเราก็ เอาความสมัครใจของลูก เราก็บอกแม่อยู่ได้แล้วอ่ะ
ก็เว้าถึง กับอีตนลาวแล้วกับผู้หญิงอยู่ผู้เดียวอีก
แม่อยู่ได้แล้ววะ
อยู่ก็อยู่ได้แต่เพื่อความสบายใจของลูก
ไปหาเงินหาค่ำลูกไปหาเงินหาค่ำแม่ก็ดีใจ ก็กลับมาเยี่ยมแม่อยู่บ่แม่นว่าสิทิ้งไปเลยบ้าบ่
ก็เว้าถึงไงแบบว่า เราแบบผู้หญิงหั้นนะพี่น้องคันว่าผู้ชายก็ยังว่าเนาะอยู่ผู้เดียวก็อันนี้เป็นผู้หญิง กี้ยังว่ามีลูกชายอยู่นำมีลูกชายแบบว่าไปกรุงเทพคือว่าแล้วเขากับวัยรุ่นเนาะ
อยู่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ก็ต้องไปหาเงิน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีเวียก
แม่ฉันก็บ่ได้ให้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆกินกับนอนแล้วก็ออกงานเราแค่นั้นแหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะกินหยังล่ะ
เอ้าก็กินข้าวแต่วะ
เอาบ่ได้เฮ็ดหยังคือได้กินข้าว
เอ้า ข้าวก็มีกินทำไม
เฮ็ดอะไรเอาเสกเอาติ
เอ้าข้าวก็ซื้อไว้เป็นต้นๆ
เป็นตนๆอีหยังเป็นตนๆ
อิหยัง เอาก็เอาข้าวเขียวไว้ ซ้ำสิกินข้าวแม่นสิ เราอยู่ผู้เดียวเราแฮ่งข้าวสิเปลืองแหน่
เป็นตนๆนะอีหยังเป็นตนๆ
มันก็เป็นต้นๆไง ก็ซื้อข้าวเป็นต้นไว้เป็นหยัง
เป็นโตน
อืม
เป็นตนๆอะไรวะ ก็งงอะ
เราจะกลับ เราต้องรอดูพรุ่งนี้เราจะกลับ
อย่านะ
ว่าเราจะเล่นบุญต่อ
บ่ค่ะ
เราจะเล่นบุญต่อ เราไม่กลับ
อย่านะครับ ฉันจะได้หลานหล่า
พรุ่งนี้เราตื่นมาเราก็เปลี่ยนใจ ไม่กลับ <laughs> เก็บเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนใจเราไม่กลับ <laughs> แม่บอกว่า
อะไร อะไร
แม่บอกว่า
แม่บอกว่า แม่บอกว่า อยู่นั่นแหละ อีหยัง
อีหยัง
ก็รอฟังอยู่ แม่บอกว่า แม่บอกว่า
เอา แม่บอกว่าบ่เป็นหยัง แม่อยู่ได้อยู่ แม่ว่า มายามใดก็มา เอ้า
เพราะว่าฉันสิเมือบุญ เพราะว่าบ่กลับ หมายความว่าอะไร
บุญ บุญหยัง
เอ้า อีบ้านี่ ก็มาเยี่ยมลาวสักอาทิตย์กะ
เธอก็อยากไปแต่บุญนะนะ อยากไปแต่บุญผู้เดียว อยากให้แต่เฮากลับอย่างเดียว คันว่าเรื่องสิกลับ อยากให้เฮากลับแฮงแฮง เพิ่นอยากไปบุญผู้เดียว เพิ่นอยากไปบุญ เพิ่นอยากเป็นโสด เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปสละโสด อยากไปบุญผู้เดียว ฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะ ลิซซี่
เอา พรุ่งนี้ฉันโสดไง
พรุ่งนี้ตื่นมาก็เปลี่ยนใจ ไม่กลับ จะไปงานบุญต่อ
บ่ไปแล้วได้ เสื้อผ้าก็เก็บเลย
เก็บจะเก็บแล้วเสื้อผ้า เก็บเก่าออกได้
อ๋อแอะ
อ๋อแอะยัง
บอกเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวไม่กลับ บ้าบอคอแตก
เอา ตอนแรกเฮาสิกลับ ตอนแรกเฮาบอกแม่เฮาว่าเฮาสิกลับสงกรานต์ เฮาว่าสิกลับสงกรานต์ แต่ว่า คนเฮามันก็เปลี่ยนใจ แต่ว่ามันสิเปลี่ยน
ทำอย่างก็จะเปลี่ยนใจอ่ะ มื้ออื่นนะ
ฉันไม่อยากกลับ
ฮะ ทำไมต้องเปลี่ยนใจ
เธอให้ฉันกลับเหรอลิซซี่ ลิซซี่อยากให้เฮากลับแฮงอีหลี ลิซซี่อยากให้แต่เฮากลับแฮงแฮงไง เฮาบอกว่าเฮายังบ่อยากกลับ เพิ่นก็อยากให้เฮากลับ
ตัวเองเว้าเอง เออ เขาบ่ได้เว้าจักคำเลย บ่
แม่บอกว่าถ้ามาก็มานำกัน ถ้าสิมาก็ให้มานำกัน บ่ให้กลับผู้เดียว แม่ว่า
ฉันก็ตัดหางเลยปล่อยวัดเลย
ถ้าให้ข้อยกลับผู้เดียวข้อยก็เจอกันที่ ประเทศไทย
นะคะ
ถ้าเฮากลับผู้เดียวเฮากะปิ้วขึ้นประเทศไทยเลยนะ ฉันก็ไม่มา
เขาไม่มากว่าเอ้ยจักสิว่าไปผู้ใดเงินเพิ่น เออเพิ่นสิว่าสำคัญแท้บ่สำคัญแท้บ่สำคัญแท้บ่
เธอไม่คิดถึงฉันเลย
บ้า ข้าก็ปอด
กลัวมันอย่างนั้นกลับไปเก็บเสียปลายเฮาอีกเพิ่มมาอีกเฮาเก็บบ่เบิดเพิ่นก็เก็บให้เป็นอย่างนั้นเฮากลับแห้ง
ตัวเองก็ว่ากลับกลับกลับ
มันเฮาชวนกลับเพิ่นบอกว่าบ่ข้อยบ่กลับเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่พร้อมเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากกลับเพิ่นว่าอยากให้เฮากลับเดียวโอ้ยเพิ่นสิไปส่งเฮาตั้งแต่มื้อนี้พู้
เวอร์เวิร์น
มื้ออื่นเฮาก็เปลี่ยนใจเฮานอนแล้วมื้ออื่นเฮาก็เปลี่ยนใจเฮาเฮาบอกกลับแล้ว ชอบอีกนี่
บ้า
ไปเลยเอาสิว่า
อยู่พี่บ้า
ทองคนเฮามันก็เปลี่ยนใจได้เนาะมันสิเกี่ยวหยัง
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไม่กลับ FC ก็จะงงแหละอ่ะตกลงจะกลับหรือไม่กลับ
งงยัง
ก็บอกว่าจะไปเยี่ยมแม่บอกไป จะมาเปลี่ยนใจ เออ นี่มันหลายใจใช่ไหม
ก็ไปเปลี่ยนใจเหรียญบุญต่ออยู่ก็ถามว่าก็นั่งยึดฉี่ไปสิไปเสี่ยงอาหารทีเดียว
เอาไปเต้นหน้าฮ้านซื่อๆมันเป็นอีหยัง
โสด
เต้นก็เต้นกับหมู่
บ่ ข้อยบ่ไว้ใจเพิ่น ข้อยบ่ไว้ใจเพิ่นนะ เพิ่นเตรียมชุดเลย เห็นว่าชุดเพิ่นสิไปเต้นหน้าฮ้านบ่ธรรมดาเด้อ เพิ่นเอามา
บ่น่าโพสต์เลยกู กูไม่น่าเลย พรุ่งนี้เราก็ไปส่งมัน เต้นเวนเต้นเวน หาทำกับข้าวดีกว่า มีอะไรกินนะ ลาบปลากระแด้ง
รอดูพรุ่งนี้ว่าเราจะกลับไม่กลับ รอติดตามพรุ่งนี้นะครับว่าจะกลับไม่กลับนะครับ